สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา ก่อนอื่นเข้ามานะครับผมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมกดติดตามช่องใหม่ช่องบาบูของเราอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นคอกล้วยไม้ป่านะ วันนี้โปรโมชั่นนะครับผมเปิดช่องใหม่ใครที่กดติดตามและเห็นคลิปนี้นะ โนบิเลพม่านะครับผมกำลังแตกยอดใหม่เพราะเขาเพิ่งออกดอกไปนะกล้วยไม้ป่ามันจะแตกยอดใหม่แบบนี้นะครับผมเป็นงานกอสวยเลยนะครับผมโนบิเลพม่ารากก็กำลังเดินนะครับผมรากกำลังงอกออกมาสวย วันนี้เรามีโปรโมชั่นจัดจำหน่ายโปรโมชั่นใครที่มาเห็นคลิปนี้นะครับผม หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งสำหรับโนบิเลพม่านะครับผมโนบิเลพม่าของเรา ดอกแบบที่เห็นเลยเป็นตาดำนะครับผมโนบิเลพม่าตาดำนะ จะใครรับโปรโมชั่นวันนี้สามกิโล สองพัน บาทส่งฟรี สามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีสำหรับโนบิเลพม่าตาดำเป็นไม้กอสวยเลยนะครับผมใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยสำหรับเอื้องโนบิเลนะครับผมโนบิเลพม่านะหนึ่งกิโลเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งกำลังแตกยอดใหม่แบบนี้เป็นงานกอนะครับผม กอใหญ่สวยสมบูรณ์กำลังแตกยอดใหม่แบบนี้นะ ใครรับสามกิโลวันนี้เพียง สองพัน บาทรวมส่งหนึ่งกิโลเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผมใครรับสามกิโลผมคิดแค่ สองพัน บาทรวมส่งช่วงเปิดช่องใหม่ของเรากดติดตามให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับใครสนใจกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้ทุกชนิดนะโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผมใครสนใจโนบิเลพม่าตาดำกอใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นดอกสีชมพูสีม่วงเข้มสวยนะครับผมโนบิเลพม่าตาดำงานกอใหญ่สวยๆกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นใครรับสามกิโลเพียง สองพัน บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ